สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับคอนกรีตแบบดูดซับน้ำได้ หลายเมืองทั่วโลกมักประสบปัญหาน้ำท่วมขัง หรือระบายไม่ทันเมื่อเกิดฝนตกหนัก ปัจจุบันการออกแบบระบบน้ำระบายน้ำเพื่อป้องกันการน้ำท่วมขัง เริ่มเข้ามามีบทบาทในการจัดการปัญหาต่างๆ ที่จะตามมา ซึ่ง เพิร์มเอเบิลคอนกรีตหรือคอนกรีตพรุน คือคอนกรีตมวลเบาชนิดหนึ่งที่มีลักษณะพิเศษที่สามารถดูดซับน้ำได้ เพราะภายในเนื้อคอนกรีตมีปฏิกิริยาช่องว่างอากาศในคอนกรีตมาก และมีรูพรุนเป็นโพรง ช่องว่างเหล่านี้เรียงตัวต่อเนื่องกันในปริมาณมากที่ยอมให้อากาศหรือน้ำไหลผ่านได้ ทำให้ระบายน้ำได้ดี ไม่กักน้ำ ซึ่งสามารถป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันได้เป็นอย่างดี และจากที่มีโพรงในเนื้อคอนกรีตมาก ทำให้คอนกรีตพรุนมีน้ำหนักที่เบาและกำลังต่ำกว่าคอนกรีตอื่นๆทั่วไป ขอบคุณครับ